ครับ บาดนี้หลังจากลงคลิปตอนที่ 8 แล้วก็สู่ภาคปฏิบัติของจริงน้ำมือนี่เพราะว่า มันจำเป็นต้องได้สูบน้ำมันจะแห้งนี่ปลาครับ ได้กินปลาก็ดีกว่าบ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาบาดนี้วิธีการประกอบเครื่องเฮาก็บ่ได้ยุ่งยากหยังดอก อันลูกชายเพิ่นก็ยอกน้ำขึ้นมาแล้ว เฮาก็เฮ็ดมาก็ไว้นี่ล่ะมองฝาปิดมันเป็นปิดเนาะ อันนี้นะผมอยากได้ เข็มขัดสแตนเลสนี่ผมก็เลยได้ซื้อ เอายอกน้ำขึ้นมาลูกยอกลูก โอ้ขึ้นแล้วตัวนี้เอา เดี๋ยวใส่เข็มขัดครับ อ่ะเสียบเลย เอาเครื่องยัดเลยปะ
ใช่เครื่องยัด
ใช้เครื่องยัดก็ได้เนาะ โอเคผ่านจบง่ายๆ ทำไมสายมันเริ่มถอยวะ <laughs> เอาดันเข้าอีกหน่อยลูก เอาพ่อจับเครื่องมาให้อ่ะ โอเคผ่าน ล็อกเลย ไม่ต้องใช้ยางในก็ได้มั้ง เนาะ
ไม่ต้อง
โอเคผ่าน
บ่ได้ใส่ลัก
ใส่สายส่งเลยลูกใส่สายส่งเลย
บ่ได้ดึงไว้มันบ่ไหลลง
โอ้ยบ่มีไรสบาย นี่
ไม่โยกก่อนเลย
ไม่โยกไม่โยกแล้วใส่สายส่งก่อน <coughs> เอายางในไหมพ่อมา อันนี้ปล่อยเลยลูก อันนี้ก็คือผมเอาทอ PVC ขนาดไหนโดนนี่เนาะ เขาเอิ่นขนาดนี้ หนึ่งว่า
4 นิ้ว
หนึ่งว่าก็หนึ่งแขน4 นิ้วบ่ ผมกับว่าพาเครื่อง อีกเครื่องนึงก็จะกระเพนยังซ้ำดอกเพราะว่าเพิ่นว่าจะไว้สำรองมันบ่พังจักเทื่อผมใส่มานี่ก็หลายปีละ เอาไว้ห้องข้อกันข้อพับครับ เอาเส้นยาวๆหน่อยก็ได้
มีอื้ออีก
มือหลุดเลยมันหมื่น
เขาสิหัวคนอื้อ
เอาคือหลุดดีเถอะลูก มันบ่มีแห้งบ่ยามเฮ็ดเวียกนี่ ย่ำกินปานทหารมาตี <laughs> ย่ำเฮ็ดงานปานกายภาพบำบัด <laughs> ยอดยอด <laughs> อันใส่สายทรงครับ เอาโอเคจับเลยลูก เอามา อันนี้ก็มามันก็จะมีหม่องสอดเข่าข้อตั้งพอดีเลยครับ ผมก็เอาสายรองเท้า เจาะหูทั้งข้างสองหูกับมามัด เงินกระตุกเอาไว้ เวลาถอดไม่ต้องถอดง่ายนี่เอาว่างเลยจับสายบาทนี่ เลี้ยวเท่านั้นตัวมันจะเป็นยากยังสูบน้ำมือเสือ
สตาร์ทไป
สตาร์ทเฮ็ดอะไรเราลืมโดนละ
เปิดสวิตช์
เปิดสวิตช์ก็เนาะ
<laughs> สร้างอย่างไรวะ
น้ำมันเพิ่นเปิดแล้วบ่ดิ ตาก็บ่ค่อยดี ON เห็นเขาบ้านนอกเขาอ่านอังกฤษออกอยู่เด้อ เอาโชคกันเราเอาโชคอยู่เท่าไหร่
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
มันบ่แน่น
ว่าบ่ ตัวนี้แหละยาวกว่าเพื่อน ตัวนั้นมัน3 เมตรเอง
ดีแล้วมันจะได้ดูดลงไปมันจะเป็นการรับน้ำเลย มันจะกลายเป็นการรับน้ำ มันจะได้ไม่หนักเครื่องเราแล้วก็ประหยัดน้ำมันสบายสบายชิวๆ เฮ้ยพอถ้าโดนมีน้องได้กินจังสี่ขนาด
เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันเด้อ
เบิ่งน้ำพูดน่ะแท่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งน้ำน้ำแน่ แต่มากัน3 คนครับ มากัน3 คน ก็ อันนี้ลูกไส้ผมเนาะครับเนาะเอาพอดีเลยลูก ครับใหญ่ก็พอกินข้าวหลายกินเทือละซ้ำ อันนี้ก็น้องฮัก
สวัสดีครับ
ยอดมนุษย์เพิ่นว่าเด้อ สมัยตะกี้มันบ่มียาโปลิโอครับคนผู้เฒ่าโบราณ เพิ่นก็เลยเป็นขาลีบขางหนึ่ง อยากได้เมียอยู่เพิ่นว่า <laughs> ยังบ่ทันได้เมียหรอกครับ อันคือฮอดเพลงอันเฒ่าลุงฟ้าเด้อ เอียงเนาะ จักข่อยเฒ่าตั้งแต่ยามใด <laughs> ผู้ใดละพาเว้าพาว่าเด้อ <laughs> ห้วย มันแล้วละสิ ไปหาหม่องพักผ่อนเท่านั้นแล้วครับ บาดนี่ บ่ได้มาเฝ้ามันเลย เอาเสือกัน บรรยากาศบ้านนอกครับ ก่อนปีใหม่ บ้านนอกเฮาก่อนปีใหม่เพิ่นก็มาหาสูบปลากิน หนาวจักหน่อยก็อดเอา แซ่บคือเก่า โอ้ ยังบ่ทันได้ปลา เฮ็ดหยังล่ะ ปิ้งไส้กรอกบ่ <laughs> หิวข้าวครับ ให้เพิ่นเป็นตากล้องให้ บางหันจ่มแปะจ่มแปะ เพิ่นหิวข้าว <laughs> เพิ่นสิย่างไส้กรอกซะก่อน เรื่องนี้มันยังบ่มีปลากิน กินไส้กรอกเนี่ย ไปพังๆ ครับ หม่องพักผ่อนอาศัยกะ ผมบ่เฮ็ดเถียงนา ผมอาศัยเอาเปเอา ผมเฮ็ดเปผูกเอา แล้วก็ผมก็ได้ขอนไม้มาอันหนึ่ง ผมก็มาตัดง่ามันก็เฮ็ดเป็นไม้หมอนฮอง บาดนี้ผมก็เอาเลื่อยปาดหน้ามัน ให้มันเป็นแบนลง ก็พอได้ตั้งของ พอได้นั่งกินข้าวเที่ยงอยู่ได้ล่ะครับ ลางเทื่อก็ดี เฮ็ดเป็นหม่องนอน มีหมอนพร้อม ก็กินข้าวแล้วก็นอนต่อโลด <laughs> ฮ่มไผ่ครับ ร่มรื่น ผมจะบ่เอาต้นไม้ออกเบิด ผมจะให้มีต้นไม้ เพราะว่ามันจะเป็นการหม่องพักผ่อนเฮานะครับเนาะ บ่ต้องเฮ็ดเถียงนาก็ได้ เฮาผูกเปเอา พู้นเครื่องเฮาก็สูบไปฝั่งพู้นแล้วครับ เอาเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ภาคปฏิบัติเฮาก็เอาส่ำนี้ซะก่อน โอ้ หมู่มาแต่หาใส่หนูใส่บ่วง เห็นบ่ครับ วิถีชีวิตบ้านนอก ได้บ่ล่ะนาย บ่ได้บ่ อันนี้ก็หมู่กันล่ะครับ อยู่บ้านเดียวกัน เพิ่นก็ไปใส่บ่วงหนู ไปหายาม บ่ได้ บ่หมาน เพิ่นว่า <laughs> หาบ่ยาบ่เซาหลาย <laughs> หนูมันดับ <laughs> ภาคใต้รถย่านแต่หนูมากินปาล์ม เอาอันแนวมาอ้อมว่าซั่น บ้านผมนี่เว้ย ให้มันมีหนูโลดนะ <laughs> ย่านแต่บ่มีหนู <laughs> ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ